โอเคครับปล้นร้านเทคสองนะฮะรอบนี้เป็นเทคสอง
โอเคสวยสวยรอบนี้อ่าปล้นปล้นที่ตีสองสามเจ็ดนะแต่ไม่ต้องจำหรอก <coughs> พอแล้ว <coughs> พอแล้ว ตัวตัวประกันไม่มีใครถูกฉลบเท่ากับหมูแฮมเลย เอามาก็ไม่สำเร็จเอามาก็นู่นนี่นั่น สุดท้ายต้องเป็นหมูแฮมจนได้ <coughs> อาจัดจัด
อาจจะจัดอะเรื่องขาตัวประกันที่หาตัวประกันสามคนเว้ย คนแรก
จอไว้จอไว้ คนนี้เป็นตัวประกันมืออาชีพแล้วมั้งเนี่ย อ่ะร้อยยี่สิบวิสองนาทีบอกเข้าไปสองนาที
เอาละ โอ้ย ตาย เหมือนเดิมฮะข้อครหาเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เออผมได้ยินเสียงตำรวจจอดอยู่หลังร้านอ่ะ ใช่วันนี้เดี๋ยวตำรวจจอดอยู่หลังร้านอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูปิดประตูแหละ ได้เลย รอบนี้ผมจะทำให้เร็วที่สุดผมจะทำลายสถิติรอบที่แล้วแหละ เชื่อใจมือแฮกคนนี้ได้เลย ชำนาญแล้ว เริ่มเข้าใจ pattern แล้วครับผมเริ่มเข้าใจ pattern ของการแฮก หลังร้านไม่มีใช่ไหม ข้างร้าน เอ้าโอ้ย เจรจาใช่ไหมรอบนี้เจรจาใช่ไหม ยี่สิบวิยี่สิบวิแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หลังคาหลังคาขับผ่านก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเดียวพอ คนเดียวก็พอคนเดียวก็พอได้แล้วได้แล้ว
สองสองห้าแปดสองเจ็ด สองสอง สองเก้าสองเก้า แฮก
แฮกเสร็จแล้วแฮกเสร็จแล้ว เร็วจัดจัด
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
รายการนักนะ ดีแล้วดีแล้วมันตามอยู่ดีแล้ว เลยมีเวลามีเวลาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกสองดอกจะเสร็จแล้วเร็วจัดจัดบอกเลย ได้แล้วได้เงินแล้วได้เงินแล้ว แป๊บนึง แปดหมื่นสาม ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมจี้ตัวประกันเราไปก่อนจี้ตัวประกันเราไปก่อน ประกันไปก่อน ไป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  ไปยาวเลยครับ เขาชน
สุดท้ายเหรอสุดท้ายใช่ไหม โอเคครับ หลุดแล้วครับหมอหมอหมอจะหลุดแล้วหมอจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้วครับ หลุดเอ้ยจะหลุดแล้วหมอ ไม่ผมว่าหมอหมอหมอออกออกออกนอกไปเลยเดี๋ยวครับ ใช่ใช่ นี่ก็ได้นะหมอ หลุดแล้วครับหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับ ไปแอบตรงห้องน้ำเอ่อเนี่ยทางซ้ายนะครับหมู่บ้านเนี่ยแอบตรงมันมีที่จอดรถอยู่ หลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่นะครับจอหลังจอหลังเนี่ย ชั้นเนี้ยเขาเขาหลังเนี่ยนะครับหลังเนี่ย ใช่ครับไปทางนี้ใช่ทางนี้ไปได้ โอเคครับ สี่หกครับ สี่หกครับ มันมันรูปเดิมเลยนะหมอ เอาจัดจัดหมอรอบเนี้ยเอาจัดจัด อืมหมอรอบนี้เราใช้เวลาปล้นทั้งหมดสิบนาทีอะหมอ เออผมแฮกโคตรเร็วแบบปุ๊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 บเลยอะ <laughs> ฮะ เออผมว่าหมูหมูแฮมไม่งตัวนำโชคเราอะหมอหมอผมว่าหมูแฮมไม่งตัวนำโชคเราอะจริง คือใครมาก็แตกใครมาก็แบบปล้นไม่ได้อย่างเงี้ย ใช่ครับใช่ครับใช่ ไม่เป็นไรหลุดนะครับแล้วอีกแล้วอีกสามนาทีครับ หลุดโคตรเร็วอะ ออกจากร้านคือหลุดเลยอะไม่ตามเลยอะตาม จี บี อะ เหมือน จี บี แต่เล่นตำรวจหรือเปล่า โอ้โหคันนี้แม่ง หมอผมว่ามัน มันก็โหดนะโหดจัดอะเนี่ย อืม อืมโคตรอะกี่ล้านนะหมอผมไปกี่ล้านนะสองล้านนะ โอ้โหถ้ามีตังค์เก็บอะไรนะหมอผมซื้อจัดเลยนะคันนี้ผมปล้นมาทุกวันอะ ทุกวันทุกเวลา ทุกชั่วโมงที่ทำได้คือแบบ แบบปล้นเสร็จปุ๊บหนีเสร็จใช่ไหมไปต่อเลยอะไปหาตัวประกันต่อแต่หมูแฮมมันซวยจัดอะ อืมตอนแรก ไอหมูแฮมหมูแฮมคือแบบอืม แต่หมอนั่นมันก็ชนเอาเรื่องอยู่นะที่มันแบบ หมอลงซ่อมกันไหม เออลงซ่อมก่อนได้ใช่ไหมมันไม่ผิดใช่ไหม อ๋อเราไม่ได้ลงหนีต่อใช่ไหมโอเคโอเค นะซ่อมไปเถอะหมอ อืมครับ ถ้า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 มัน ถ้ามันหมดอะไรนะครับ ห้าร้อย แปดหมื่นสามพันห้าร้อยครับ อ๋อได้ครับได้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  ใช่เดี๋ยวรอรอเขาหลุดก่อนนะจะได้ชัวร์ ใช่นะหมดแล้วนะของผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งนาทีครับหมอเออชัวร์ชัวร์หนึ่งนาทีครับ อืมเอาสองนาทีเอาให้ ให้ก็ได้ต่อให้ต่อให้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเงียบๆให้เขาให้เขาขับรถกัน
ว่าไงหนุ่มว่าไง เปล่าไม่ได้มาหาอะไรหรอก มาอ่าแอบแอบ อืม บ้านมันเหรอเฮ้ย จุด จุดฟอกเหรอวะ อ๋ออ๋อเออมาจุดฟอก ป่ะ
ไปเลยครับ ไปชุดเลยใช่ไหมครับ เราต้องให้เขาตอนไหนตอนที่หลังก็ได้นะหรือว่าให้ในร้าน ใช่นะ หมอไปกระดาษทะเลทรายดีกว่าครับผมว่าไปเก็บรถเลยดีกว่าแล้วก็มา จี บี ผมก็ได้ ใช่ไม่ไกลนะ อ๋อเราเรา เก็บรถแล้วหมอเขาไปเก็บรถแล้ว เขาไปเก็บรถเก็บรถแล้วครับเก็บรถแล้วครับเก็บรถแล้วครับหมอเก็บรถแล้วครับ โอ้ไปแอบครับไปแอบงั้นไปแอบแล้ว ใช่แอบแล้ว ใช่แอบ ผมต้องไปเอ้ยไปไปตรงข้ามไปตรงข้ามไว้ไว้นี่ครับ ในตึกในตึกใช่ เนี่ยไว้นี่ก็ได้ครับ อุ้ย เฮ้ยใครวะน่ะ ในชั้นนี้ก็ได้หมอชั้นนี้ก็ได้ครับ จอดข้างในนู่นนะครับตรงขวาสุดนู่นเลยนะครับ ใช่จอดนี้ก็ได้ครับ โอเคสวยครับหมอ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วใส่แล้ว ใส่แล้วผมใส่แล้ว เอาแล้วครับทุกคนก็สรุปก็คือรอดนะครับรอดตอน